เธอสั่งหยังแหน่
โอ้ยสาวแอมกินลาบเป็ด อยากกินลาบเป็ดต้มเป็ดลาบเป็ดค่ะตำบักหุ่งค่ะ
<laughs>
ใส่สุดแอร์ได้มื้อนี้
<laughs>
ว่าได้ใส่สุดธรรมดาได้มื้อนี้ค่ะ
โอ้
แต่ว่าอยู่บ้านเฮากินพิซซ่าพะนะ
<laughs> เห็นหยังนี่โอ้ตำปุ๊บไอ้
ลาบเป็ด ตำบักหุ่ง
<laughs>
โอ้โห ชุดแบบ ยู เอส เอ จัดจัด
ชุดอลังการมาก
เบิดร้านนี่ก็ข่อยละสีแดงแรงลูกเดียวแรงเล็ดกว่าหมู่
<laughs>
ซอยจุบ่ล่ะ
ซอยจุ เอาเอาเอาข้าวเหนียว
โอ้โห
<laughs>
ก้อยบ่
เฮ้ย มีก้อยปะ
มีมีก้อยก้อยเนื้อบ่
เออก้อยเนื้อก้อยเนื้อซุกก้อยเนื้อซุกอุ้ยแอว
ก้อยเนื้อสุกเนาะ
<laughs> กินก้อยเนื้อซุก
แอหยัง
เอ็กอี
<laughs> ตบปาก
อาการยังอีก
คอหมูย่างต้มเป็ดลาบเป็ดตำบักหุ่ง
เออ โอเค
ยังอีกบ่
อันนี้พี่บินกลับมาจาก แอล เอ เลยปะเนี่ย
บ่บินมาจากอัน อันศรีสะเกษนี่ล่ะค่ะ
<laughs>
ก็ยิงมุกมาแล้วพวกกูขึ้นบ่ทัน
เอา
พระเจ้าบอก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่ง
ถ้ากินข้าวเหนียว
เออ
ร้านนี้เฮามากินรอบที่สองแล้วค่ะติดใจแฮง
<laughs> เต็มยศมาเลย สั่งตำบักหุ่งกับลาบเป็ด
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้กินลาบเป็ด
<laughs>
แต่ถ้าใครอยากปากสวยก็ใช้ลิปฟินเวอร์ได้นะคะ ฟ้าใช้ประจำเลยค่ะ ฟ้าใช้เอง
นี่
ปากไม่แดง ฟ้าไม่มีแรงกินลาบเป็ด
<laughs>
เอานะพี่
เอาพริกจังเม็ดส้มตำบักหุ่ง
เขียนในเล่าแล้ว
ว่าโอเค
พี่ดาว อย่าวู่วามนะพี่ เดี๋ยวกินไม่หมด
<laughs>
เขาบ่ได้บูว่าปกติเขากินน้อย นอนนักจะสิบ่กิน เป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบเป็ด
อืมตำบักหุ่งก็แซ่บแม่ลุง
กินบ่เกรงใจสุดเลย <laughs>
ก็แซ่บ
หมูเดี๋ยวนี่ลาบเป็ดหรือลาบหมู
ลาบเป็ด ของมักเขานี่ลาบเป็ดนี่
ลาบเป็ดลาบเป็ด
อืมผักกระเดา
<laughs>
กินกับลาบเป็ด นี่ ของมักเลยเข้ากันเลยนี่ข้าวเหนียวได้เท่าข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวไหมปั้นข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
อาเอา <laughs>
นี่
เอาอาดว่ะ
อืมสุดยอดตรงนี้ล่ะ
ไปอดอยากมาได้ใส่ <laughs> บ่บินไกลบ่
บินไกลโพด บินไปดาวอังคาร
<laughs> โอ้คือสิมาแต่นอกอีหลีเนาะ <laughs> คิดฮอดคิดฮอดอาหารไทยบ่
เออมาแต่นอก
คิดฮอดอาหารอีสานบ้านเรา
แม่นบ่แม่นนอกประเทศเด้
นอกหยัง
นอกโลก
<laughs> อ้าว
โลกหยังโลกไตโลกเบาหวานอืมร้านนี้แซ่บ
ว่ะ
อันเอ้ยต้มเป็ดกับลาบเป็ดใส่ถุงเด้อ
<laughs> เบิดเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> ถึงกับต้องซื้อเมื่อเฮือนค่ะ
พี่บนโต๊ะยังไม่ทันหมดเลยพี่สั่งอีกแล้วเหรอ
ไทยแลนด์ฟินว้าว